ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของจังหวัดกระบี่ในระลอกเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดกระบี่ได้ดำเนินการมาตรการต่างๆ เพื่อเป็นการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมการระบาดของโรค โดยได้มีประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกระบี่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ จนทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อลดลงตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกจังหวัดกระบี่ โดยการตั้งจุดตรวจคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า ตามรอยต่อระหว่างจังหวัดและจังหวัดข้างเคียง การค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรครุนแรง การจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อให้เพียงพอต่อการเพิ่มจำนวนของผู้ติดเชื้อ การจัดทำแผนและรณรงค์ในการเร่งฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มเสี่ยง จัดตั้งโครงการตู้กับข้าวปันสุข ตั้งไว้บริการประชาชนทุกจุดตรวจ รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน จังหวัดกระบี่ได้รับทราบ ถึงสถานการณ์และแนวทางการดำเนินงานของจังหวัด
ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ สถานการณ์นี้เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ถ้าเรามีกำลังใจที่ดีให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ช่วยกันแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ ผมเชื่อว่าจริงๆคนที่ติดโควิดก็ไม่มีใครอยากติดสักคนหนึ่งนะครับ ถ้าเขาหลีกเลี่ยงได้ก็คงหลีกเลี่ยงนะครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยก็ยังไม่สายเกินไปนะครับ ที่ทุกคนจะช่วยกันป้องกันตัวเอง ระมัดระวังตัวเองตามมาตรการของสาธารณสุขนะครับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในการทำงานของภาครัฐนะครับ ถ้าเราช่วยกันอย่างนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นกระบี่หรือสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเป็นลำดับไปครับ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จะดีขึ้น หากชาวจังหวัดกระบี่ร่วมกันปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ดูแลตนเองอย่างเข้มงวด ขอให้ชาวกระบี่รวมใจเพื่อให้พ้นภัยโควิด สิบเก้า
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เราส่งใจเป็นพลังกันและกัน